ขอต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่การเรียนรู้ รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่สามการวางแผนประกอบอาชีพอย่างพอเพียง เรื่องการวางแผนประกอบอาชีพ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประกอบอาชีพมีความจำเป็นดังนี้ เพื่อตนเอง การประกอบอาชีพทำให้มีรายได้มาจับจ่ายใช้สอยในชีวิต เพื่อครอบครัว ทำให้สมาชิกของครอบครัวได้รับการเลี้ยงดูทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อชุมชน ถ้าสมาชิกในชุมชนมีอาชีพและมีรายได้ดีจะส่งผลให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ดีขึ้นอยู่ดีกินดี ส่งผลให้ชุมชนเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและพัฒนาตนเองได้ เพื่อประเทศชาติ เพื่อประชากรของประเทศมีการประกอบอาชีพที่ดี มีรายได้ดีทำให้มีรายได้ที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลมีรายได้ไปใช้ บริหารประเทศต่อไป วางแผนการประกอบอาชีพควรจะต้องศึกษาดังนี้ การรู้จักตนเอง การสร้างความเชื่อมั่นให้ตนเองควรเริ่มต้นจากการค้นหาตนเองว่า เราเป็นใคร เราอยากทำอะไร เราทำอะไรได้ดี เราทำอะไรบ่อยที่สุด และคำตอบที่ได้กลับมาจะช่วยให้เราทราบว่าตนเองมีทักษะความสามารถความสนใจค่านิยมความชอบส่วนตัวในด้านใด การศึกษาการประกอบอาชีพ อ่านรายละเอียดอาชีพต่างๆในประกาศรับสมัครงานหาข้อมูลจากประสบการณ์ของผู้อื่น การตัดสินใจ เป็นขั้นตอนสำคัญหลังจากได้จับมือกับตนเองเพื่อมองหางานที่เหมาะสมกับตนเอง การประกอบอาชีพ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท การประกอบอาชีพอิสระ มีลักษณะเป็นเจ้าของกิจการ ดำเนินการบริหารจัดการด้วยตนเองในรูปของกลุ่มอาชีพ ห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท การประกอบอาชีพรับจ้าง เป็นการประกอบอาชีพโดยไม่ได้เป็นผู้ประกอบการ แต่ต้องทำงานตามที่เจ้านายมอบหมาย ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินอาหารที่พักอาศัยและสิ่งจำเป็นอื่นๆ การประกอบอาชีพอิสระยังสามารถแบ่งเป็นสองแบบ ดังนี้ อาชีพอิสระด้านการผลิต ผู้ประกอบอาชีพต้องมีกระบวนการ หรือขั้นตอนการผลิตหรือการแปรรูปสินค้าออกไปจำหน่ายในท้องตลาด ในลักษณะขายส่งหรือขายปลีก อาชีพอิสระด้านการให้บริการ เป็นอาชีพที่นิยมกันอย่างแพร่หลายตามสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิต ทำให้คนที่มีเวลาว่างน้อยหันมาพึ่งเทคโนโลยี ประกอบกับการประกอบอาชีพ งานการให้บริการมีความเสี่ยงน้อยการลงทุนต่ำ กุญแจสำคัญ การประกอบอาชีพของบุคคลทุกคน ย่อมมุ่งหวังให้ตนเองประสบความสำเร็จในอาชีพ หน้าที่ การงานทั้งนั้น และแนวทางวิธีการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ สามารถยึดเป็นหลักการ แนวทางในการประกอบอาชีพได้ทุกอาชีพ คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การประกอบอาชีพตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควรยึดหลักในการปฏิบัติตนดังนี้ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายลดละความฟุ่มเฟือย ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริต การประพฤติชอบและการหาเลี้ยงชีพของตน และเลิกการแข่งแย่งประโยชน์ ความเจริญที่บุคคลแสวงหามาได้ด้วยความเป็นธรรม ใฝ่หาความรู้ ขวนขวายใฝ่หาความรู้ให้เกิดมีรายได้เพิ่มพูน ปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี พยายามก่อความดีให้แก่ตัวอยู่เสมอ พยายามรักษาและเพิ่มพูนความดีที่มีอยู่นั้นให้งอกงามสมบูรณ์ขึ้น การประกอบอาชีพของคนเรามีมากมายหลากหลายอาชีพ เช่นเกษตรกรรม การปศุสัตว์ การป่าไม้ การขนส่ง อุตสาหกรรม การค้าขาย การแกะสลักไม้ การทอผ้าและอื่นๆ อย่างไรก็ตามการที่จะคิดประกอบอาชีพใดๆนั้น จะต้องผ่านการศึกษาและวิเคราะห์ความเป็นไปได้ โดยมีข้อมูลต่างๆอยู่มากเพียงพอที่จะมาใช้ในการตัดสินใจ ประกอบอาชีพนั้นได้อย่างถูกต้อง